ปิดจ็อบไปแล้วค่ะแอนลุ้นมากค่ะ <laughs> ค่ะ
ในในระหว่าง ช่วงเช้านะพี่แอนไปที่
แอนไปที่ศาลจริงๆศาลอันนี้เป็นนัดสืบพยานและนัดแรกเนี่ยคือนัดไกล่เกลี่ยแอนไปมาแล้วแต่นัดไกล่เกลี่ยไม่มีอะไร
ไปที่ศาล
ก็พอนัดสืบพยานก็จะต้องมีพยานทั้งฝั่งเราและฝั่งเขามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ แอนก็เตรียมสคริปต์ของแอนแหละเตรียม sequence ที่แอนต้องพูด แต่ก็ท้ายสุดก็ไม่ได้ใช้สักทั้งหมด
เพราะ ค่ะ
เพราะว่าก็มีการสรุปกันได้เร็วกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กลายเป็นว่าแอนก็ อาจจะไม่ต้องใช้เวลาในการในการที่จะต้องพูดเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนขึ้นศาลครั้งแรกที่ต้องมีพิมพ์ลายนิ้วมือนู่นมันเป็นยังไงความรู้สึก
คือพิมพ์ลายนิ้วมืออ่ะมันเกิดขึ้นตอนที่ของแอนหายใหม่ๆค่ะมันแอนก็จะต้องมีขั้นตอนในที่ตอนนั้นเป็นช่วงที่แอนแบบ
ค่ะ
ไม่ไหวเลยที่แบบเฮ้ยเราทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะมีอยู่ๆก็มี
อืม
เขาเรียกฝ่ายอะไรนะคะที่ต้องมาตรวจสอบพื้นที่เก็บพิสูจน์หลักฐานมาพิมพ์ลายนิ้วมือมายืนอยู่ในคอนโดเรา
เก็บ เก็บ พิสูจน์หลักฐาน
มาเก็บตามประตูลูกบิดตามเซฟอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เป็นเหมือนในซีรีส์สอบสวนเลย
ใช่มันมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกแบบ มันมันมันน่ามันน่าขมขื่นมากไม่ได้ใช้คำอะไรเออทำไมมันเกิดขึ้นกับเรามันเหมือนในละครที่เราทำแล้วฉันไปทำอะไรมาเนี่ยอะไรเงี้ยแล้วก็
มันเกิดขึ้นกับฉัน ซึ่งมันเกิดขึ้นกับฉัน ค่ะ อืม
คุณแอนคะพิมพ์ลายนิ้วมือคือแอนเบลอไปหมดเลยอะพอดีในตอนนั้นน่ะแอนไม่มีโอกาสได้พูดกับนักข่าวเลยว่าแอนรู้สึกอะไรเนี่ยเรามีแต่แค่บอกว่าเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นเท่านั้นเองแต่ณวันเนี้ยก็พอเล่าได้แล้วว่าความรู้สึกมันหลากหลายมากค่ะ
ครับ ครับ มันมันเป็นยังไงกว่าจะผ่านช่วงเวลานั้นพี่แอน
เออสองปีที่ผ่านมาเป็นยังไง
มัน up and down ตลอดนะคะบางทีมันก็จะมีข้อมูลว่า ไม่มีทางได้คืนหรอกอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็มีข้อมูลว่ามันมีช่องแสงให้ทำได้
อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเราก็ on on off off ว่าเราทำได้ทำไม่ได้แต่ท้ายสุดก็อย่างที่แอนเล่าไปใน ไอ จี ว่า โชคดีมากที่แอนมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเดินกวักมือเรียกแอนแล้วก็บอกว่าแอนมานี่หน่อยไหนเล่าให้พี่ฟังหน่อยสิไปถึงไหนแอนก็เลยบอกว่าเม็ดสุดท้ายเนี่ยยากสุดเลยนี่เล่าแบบข้ามๆแล้วนะคะ
อืม ครับ
ก็ เออแอนคงหมดใจแล้วที่จะตามเขาอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะต้องไปจ่ายเงินทั้งหมดที่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกไม่ต้องมันมีมันมีทางออกของมัน
อืม
ก็มาสตาร์ทมาศึกษากัน
ครับ
ก็เลยเริ่มตั้งแต่ตรงนั้นแอนก็เลยเริ่มมีผู้ใหญ่ท่านนี้ consult ให้คำแนะนำ
อืม
แล้วก็หาข้อมูลหาความรู้ที่เกี่ยวกับทางกฎหมายเป็นช่องทางที่
อืม
ที่ support ทางฝั่งเราอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ดังนั้นหลังจากแสดงว่าหลังสิ่งที่มันตามยากที่สุดแต่ว่าเราสามารถได้กับมันกลับคืนมาได้
แต่มันก็หืดที่สุดเลยอะค่ะมันมันตามมาได้แต่ว่า
กว่าจะได้
มันเป็นมันเหนื่อยสุดแล้วมันเป็นเม็ดใหญ่สุดอย่างที่แอนบอกแล้วมูลค่ามันสูงมันก็เลยอาจจะทำให้ทางฝั่งเขาก็ทำใจยากที่จะคืนกลับมาคือคนอาจจะงงว่าแอนเอาคืนมาจากตรงไหนคือคือทางนักคนที่ขโมยไปเขาก็ได้รับโทษไปเรียบร้อยเขาก็อยู่ในในในคุมการคุมขังแต่ว่าตอนนี้แอนก็ต้องไปต่อสู้กับร้านเพชรร้านนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยที่เขารับรับซื้อไปเราก็ต้องไปต่อสู้ในการคืนมาซึ่งในแต่ละร้านที่ผ่านมาอย่างที่แอนเล่าไปก็คือ
มันเหนื่อยสุด อืม ที่เขาเอาไป อืม
ทุกท่านก็คืนให้ด้วยเงื่อนไขต่างๆนานาของเราแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะเห็นใจแอนกันหมดแต่ก็มีมีอันสุดท้ายเนี่ยค่ะที่จะที่ยังตกลงกันไม่ได้แอนก็เลยต้อง ต้องใช้เวลากับตรงนี้หน่อยจริงๆอย่างที่แอนบอกแอนไม่ได้อยากเดินทางมาถึงจุดถึงจุดที่ต้องขึ้นศาล อยากเอาเวลาไปใช้ชีวิตทำมาหากินเหมือนเดิมอะไรเงี้ยแต่ก็ตกลงไม่ได้มันก็เลยทำให้เราต้องมาถึง stage นี้เอ้ย step นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ก็ว่ากันไป
รับรับสิ่งนั้นกลับมาคืนแล้วใช่ไหมครับพี่
ก็ใช่ค่ะคืนแล้ว
ได้ได้คุยกันไหมครับกับกับสิ่งของที่มันหายไปกับเรา
คือแอนแอนเอาจริงๆแอนก็ยังมีความไม่กล้าใส่อยู่อะค่ะแล้วมันมีความแบบ
ระหว่างกันและกัน
แล้วก็กลัว
กล้าๆกลัวๆเหมือนมันมันเป็นเรื่องของ emotion จัดๆเลยอะค่ะเหมือนแบบเอ๊ะ
ค่ะค่ะ
เราใส่ได้ใช่ไหมเขาเป็นของของเราใช่ไหมทำไมมันยากจัง
อืม
เพราะตอนแอนได้เข้ามาแอนแทบจะไม่ได้ใช้เลยอย่างที่บอกแอนซื้อไว้ลงทุนอะไรเงี้ยก็ยังยังคิดไม่ออกว่าจะเอาไงกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันก็แค่แบบแอนยังแบบ ยังเพิ่งตื่นเต้นจากงานเมื่อวานอ่ะอย่างเมื่อวานที่นักข่าวจะมาถามแอนแอนยังบอกว่าแอนไม่ไม่รู้แอนจะตอบอะไรได้เพราะแอนไม่รู้ตอนนั้นแอนจะผิดหวังหรือแอนจะสมหวังอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ถ้าแอนผิดหวังมาแอนคงไม่รู้จะพูดอะไรกับนักข่าวทุกคนอะไรเงี้ยเพราะแอนยังตั้งหลักไม่ได้แต่พอมาวันนี้เออเออความรู้สึกมันก็เปลี่ยน
อืม
แล้วมันก็ก็ก็ทำให้เรารู้ว่าแบบ บางทีการที่เราถูกต้องอ่ะถ้าเราไม่เตรียมข้อมูลเพียงพอ
มันก็จะ
มันก็จะไม่ไม่ใช่เป็นฝ่ายเราที่จะได้ไปเช่นกัน
ค่ะ
กับพี่แอนต่อสู้มาตลอด จนวันนี้เราชนะคดีแล้วมันจะเป็นประโยชน์กับบาง
ค่ะ
กับ
คนอาจจะเจอเหมือนพี่แอนยังไงบ้างคะอยากจะเล่าแชร์ยัง
กับคนอาจจะมาเจอเคสแบบ
อ๋อก็ก็ก็คือ
ไงบ้าง
จะพูดว่าอะไรดีอ่ะคือเดี๋ยวต้องเริ่มคิดก่อนว่าถ้าถ้าของเราหายอ่ะคือหนึ่งเราต้องเก็บของของเราอ่ะเราต้องมีทั้งใบ cer เราต้องมีทั้ง หลักฐานที่เป็นของของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าหายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะในการแจ้งความหรือทำอะไรเราเองก็ต้องชัดเจนว่าเราเป็นเจ้าของที่แท้จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ถึงเวลาที่ต้อง ต่อสู้กันเราก็ต้องเอา คือมันเป็นเรื่องแอนจะพูดว่าอะไรเดียถ้าถ้าแอนเล่า detail เยอะอ่ะมันจะกลายเป็นผลเป็นคดีทางศาลนะคะมันมันจะน่าเบื่อมากเลยเอาเป็นว่าถ้าในฝั่งเราก็แค่ก็แค่เมื่อไหร่ที่เรามีทรัพย์สินหรือมีอะไรของที่เป็นของเราอยู่ในมือโปรดจงเก็บหลักฐานเหล่านั้นไว้ค่ะเพราะวันหนึ่งมันจะพิสูจน์ได้ว่ามันเป็นของเราจริงหรือไม่
ค่ะค่ะ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีบางคนอาจจะมองว่าใบ cer ไม่สำคัญเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วมันสำสำคัญมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ จะพูดว่าอะไรอ่ะ คือตอนนั้นด้วยความที่แอนคิดว่าแอนอ่ะจะ fight ไม่ชนะถ้าแอน fight ไม่ชนะเนี่ยมันคงมี detail แห่งความล้มเหลวของเราบางอย่างที่เราอ่ะ จะเล่าให้ฟังว่ามันเพราะอะไรเราถึงไม่ได้แต่พอมาตอนเนี้ยเขาไม่ได้ต่อสู้อะไรกับแอนเขายอมเขายอมเขายอมของเขามันก็เลยกลายเป็นว่ามันไม่มีขั้นตอนที่จะจะเล่าเนี่ยไหมคะก็ก็กลายเป็นว่าก็ก็จบไป
หลังจากนี้จะกล้าจะยังจะขยายกันที่จะซื้ออะไรใหม่ๆหรือ
เออ
หรือ
อะไรอย่างเงี้ย
มันมันเป็น
ซื้อเก็บหรือซื้อ
จะซื้อแหวน <laughs> ซื้อกระป๋องกระเป๋า
เออ
มันยังมีอารมณ์นั้น
อะไรใหม่
คือเรื่องเรื่องซื้อไอ้เรื่องอารมณ์ซื้อก็คงยังเบาลง
ได้ไหม
<laughs> อะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นเรื่องการเก็บแล้วไว้วางใจกับคนในในในบ้านเรามากกว่า
อืม
ค่ะ
ที่เราจะรู้สึกว่าท้ายสุดของของเราเราอาจจะต้องดูแลให้ดีที่สุดเองอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ แอนก็ไม่ได้อยากให้ทุกคนหลอนคนรอบตัวนะแต่หมายความว่าเราไม่เปิดช่องไม่เปิดโอกาสให้ใครมันก็จะดีกว่าใครบางทีอย่างเขาอาจจะไม่ได้เคยมีนิสัยที่อยากจะคิดทำแบบนั้นแต่พอเราไปวางตรงๆให้เห็น
มันจะดีมาก ค่ะ
อ่า
มันก็อาจจะทำให้
ล่อตา
เออหวานเหลือเกินอะไรเงี้ยอยากจะหยิบ
เออ
อืม
อยากอะไรซึ่งกับใครมันก็เกิดขึ้นได้แล้วเราก็ไม่อยากทำให้คนคนหนึ่งต้องมาติดคุกเพราะเรา
ค่ะ
แอนไม่ได้อยากมีความรู้สึกแบบ ทำให้ใครขาดอิสรภาพหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะมันมัน อย่าอย่าได้เกิดกับใครเลยอะแอนแอนแค่รู้สึกอย่างนั้น
ๆอ่า อย่างตอนนี้จะช้อปปิ้งอะไรใหม่ๆคิดมากขึ้นไหม
ไม่ซื้อแล้วค่ะ
<laughs> ไม่เลยเหรอครับพี่
เออ
คือไม่กล้าซื้อเลยกลัว
ไม่กล้าเลย
เออไม่แล้วอะไม่แล้วอะพอละ
ทำไมมันมันกลัวมันกลัวทุกอย่าง
มัน มันพอแล้วอะมันรู้สึกแบบ ไม่รู้แอนพูดมันก็จะเป็นเรื่องของความรู้สึกนะอย่างเช่นวันที่แอนไป ไปหน้าโรงรับจำนำอะและแอนเดินเข้าไปบอกว่าอันนี้เป็นของแอนขอแอนดูหน่อยได้ไหมเราอยากมายืนยันว่าของที่คุณรับไปอ่ะมันเป็นของเรา
ค่ะ
บางโรงรับจำบางโรงบางร้านนะคะเขาก็จะเหมือนแบบ รีบเอาตำรวจกันไว้หรือเอาเจ้าหน้าที่ของเขากันกลัวเราอ่ะจะฉกของเขาของเราไปเลยทันที
อื ม
อืม
คือเขาก็กลัวเราเราก็กลัวเขาใช่ไหมแต่เรามาเราก็แค่มามา
อืม
ยืนยัน
ยืนยันคือกำลังจะพูดว่ามันทำให้เกิดสัจธรรมอะค่ะว่า
อ่า
เฮ้ยดูสิของของเราอะแต่เราแตะต้องเขาไม่ได้ถ้าวันหนึ่งมันถูกเปลี่ยนสถานะอะ
อืม ค่ะ
อืม
มันเพราะตรงตรงนั้นมันไม่มีความหมายเลยสำหรับเราเลยเราต้องคอยยืนดูของของเราที่เราไม่สามารถแตะต้องมันได้ในทุกๆชิ้นนะคะที่แอนไปคือจะโดนแบบล้อมไว้หมดเลย
อืม
อืม
เหมือนเขาก็กลัวเราเอาไปอะไรเงี้ยมันมันเลยทำให้แอนเกิดความรู้สึกไม่ได้อยาก
อ๋อ
ได้อะไรอีกแล้วในตอนนั้น
มันเจอทุกที่เลยใช่ไหม
ทุกที่เลยค่ะมีบางที่ที่ที่คือเขาไม่รู้เรามาเนี่ยเขาขั้นตอนมันจะ มันจะยังไงเขาก็ต้องกลัวไว้ก่อนอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบไม่ยอมให้บางทีเราเราจับเขาเราก็เออเราจะฉกไปเลยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> มันก็แค่ว่ามาดูว่าเออมันใช่ของของเราไหมนะมันมีเป็นการแบบผิดอันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันมันอะไรเหล่านั้นมากกว่ามันก็เลยทำให้แอนแบบตกผลึกกับตัวเองว่าเออ
ใช่หรือเปล่า เรียกว่า
ของบางอย่างมันก็มันไม่ใช่ก็คือมันไม่ใช่ของเราอะแต่พอมันกลับมาเราก็เลยยังแบบ จะจอยกับเขาก็ใช้เวลาอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าตอนนี้พอละ
พอก่อนค่ะ
พอก่อน
ทำงาน
ทำงานก่อน
ทำงานอะไรเงี้ยคือคือมีแต่พอดีหรือแอนก็ไม่ได้ว่าขยาดชีวิตอะไรอย่างนั้นนะคะความหมายของแอนคือมันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกเร่าร้อนอยากจะไปอยากได้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าแอนมางานหรืออะไรที่แอนได้ใช้ได้ใส่แอนก็ใช้ชีวิตปกติได้เพียงแต่ต้องให้เวลาแอน
อืม
คลายตัวอีกหน่อย
อ่า
เท่านั้นเอง
มันสบายใจขึ้นกับปัญหานี้มากมากเลยใช่ไหม
มันมันสบายใจขึ้นเพราะว่าแอนไม่รู้ว่า แอนจะชนะไหมแล้วอย่างที่บอกแอนจะกลัวว่าแอนน่ะจะขาดความเคารพความ
อ่าอ่า
ยุติธรรมหรืออะไรเงี้ยคือคือเราชอบมโนไปเองว่าลองคิดซะว่าเราไม่ได้อะซ้อมที่จะรู้สึกแบบนั้นอะไรเงี้ย
ซ้อมก่อนเลย
อืม
เราจะรู้สึกยังไงโอ้โหเราคงดาวดิ่งเพราะเราโดนเหมือนเราโดนเตะซ้ำๆมาจนเจ็บแล้วเราโดนเตะอีกเงี้ยเราก็จะรู้สึกเฮ้ยไม่ไหวละอะไรเงี้ยถ้าความยุติธรรมมันไม่เกิดกับเราอะไรเงี้ยต้องเกิดสิเพราะเราดูสำนวนแล้วเราแบบ
เออ
เราทำถูกต้องมาหมดเลยอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่า ความยุติธรรมเขาเกิดจริงๆมันก็ทำให้เรารู้สึกเรายังเชื่อมั่นและยังมีใจฟูขึ้นมาในการที่จะทำอะไรต่อ
ก็ถามตรงนี้ก็คือโล่งใจหมดแล้ว แย่
โล่งค่ะสำหรับคดีนี้โล่งโล่งไปเลยเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่อย่างที่บอกทุกคนรู้ว่ายังตัวเองยังมีเรื่องคดีหรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเออใช้ชีวิตอย่ามีปัญหากับใครดีที่สุดเลย
อืม
อย่าขึ้นลงขึ้นศาลคือดีที่สุดอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าข่าวดีปุ๊บหลายคนเข้ามายินดีเต็มไปหมดเลยโซเชียล
ใช่เพราะว่าไปไปไหนก็จะมีแต่คนถามว่าเรียบร้อยหรือยังแล้วเราต้องเล่าแบบเนี้ยซ้ำเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเมื่อวานแอนตอนแรกแอนก็กะจะไม่ได้ลงหรอกค่ะ
ค่ะ
แต่แอนคิดว่าแอนควรต้องลงเพราะว่ามีคนรอคำตอบจากตรงนี้เยอะแล้วบางทีเขาอยากรู้เคสเขาหรืออยากรู้เป็นความรู้แอนก็จะเล่าหลังบ้านให้ฟังว่ามันเป็นอย่างนี้นะเขาก็จะได้ความรู้ตรงนั้นไปอะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยค่อนข้างที่จะมี
อืม
react กับเรื่องนี้ของแอนค่อนข้างเยอะอยากรู้ว่ามันจบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ดังนั้นหลังจากนี้พี่ๆน้องๆถ้าเจอเคสเดียวกันพี่แอนปรึกษาพี่แอนได้
ปรึกษาได้เลยค่ะ
ปรึกษาได้เลย
เซียนแล้วเซียนหญิงเลยตอนนี้
นี่ แสดงว่ามาแบบนี้เจอเลย
ใช่ค่ะมาแบบ เออมาแบบเนี้ยรู้แล้วว่าเราต้องดิวรู้รู้เขาเรียกเล่าประสบการณ์ดีกว่าเล่าประสบการณ์ที่มันมีทั้งช่วงที่แอนก็เพลี่ยงพล้ำนะคะอะไรเงี้ยที่ไม่ใช่เวลาของเราเราต้องไปหาข้อมูลใหม่มามางัดให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นอะไรลักษณะอย่างนั้นมากกว่าหรือแบบคำบางคำที่เราจะใช้ในการขึ้นศาลมันก็ต้องเป็นคำที่ถูกกับสถานการณ์จริงๆมันมีผลกับมุมมองและการตัดสินใจในหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าเออเราเราต้องโฟกัสกับคดีของเรามากๆอ่ะเราจะปล่อยให้เหมือนแบบ
อืมอืม ค่ะ
มันไปตามมีตามเกิดไม่ได้เราเป็นคน control direction ของมันด้วยอะไรเงี้ย
มีบทละครเรื่องนี้บ้างหรือยังครับพี่
Find My Diamond
อ่า
มียังคะ
ฮะ
เริ่มเขียนไว้บ้างยังคะ
ก็ไม่แน่วันนึงอาจจะมี
มันเป็นวิทยาทานนะพี่
เป็นวิทยาทานเลยนะใช่ใช่ค่ะ
ใช่ เป็นสิ่งที่คนอยาก
อ่ะ
เออเมื่อเจอเรื่องแบบนี้ต้องทำอย่างไร
ใช่ ใช่ค่ะมัน มัน
Find My Diamond
Find My Diamond
อ่ะถามอีกถามอีกอ่าถามอันนี้ละครครับปล่อยมาแล้ว
ยากมาก
teaser เรื่อง
เธอ
ใช่
ใหม่
หนึ่งในร้อย
หนึ่งในร้อย
หลายคน
My Cherie Amour
ใช่ค่ะ
อ่าหลายคนฮือฮาเหมือนกันน่ารักเออ
นะคะโอเคไหมคะอยากให้ทุกคนดูเรื่องนี้เพราะว่า มันละมุนมันสวยงามมันฟูใจอะค่ะมันมันดีมันน่ารักแล้วก็ยิ้มยิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคมีดีใช่ไหมครับพระเอกนางเอก
ดีมากค่ะดีมากมากค่ะ
เออ อันจริงรู้สึกไงที่หลายคนบอกว่าเป็นละครเรื่องนี้จะแบบกู้วิกฤต
โอ้โห
โอ้โห
คงไม่ได้ขนาดนั้นค่ะแอนไม่ได้มีสีอะไรที่มันฉูดฉาด
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้มีเส้นเรื่องอะไรที่หวือหวามันแค่ ผู้ชายดีๆที่มีหนึ่งในร้อยคนนะคะ
อ๋อ
มันหายากในยุคนั้นกับในยุคนั้นผู้หญิงที่ถูกที่ถูกกดหรืออยู่ในพื้นที่อยู่ในกรอบที่ไม่ได้โชว์ความเป็นหญิงมากก็คือตัวยาย่าจะเป็น มีความกบฏอะไรขึ้นมาหน่อยในสำหรับผู้หญิงในยุคนั้นมันก็จะเป็นความน่ารักคอนทราสต์อะไรบางอย่าง ค่ะเป็นเส้นเรื่องเล็กรักเล็กๆที่น่าที่น่ารักเท่านั้นเอง
ใกล้จะได้ดูแล้วใช่ไหมครับ
เป็นไง
อ่าได้ดูเดือนหน้าแล้วค่ะ
อ๋อ
เออ
เดือนหน้าแล้วค่ะ
มันมันยังไงบ้างกับคำที่ว่าละครกู้วิกฤตคำนี้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตัดสิน <laughs> คือเวลานี้เราต้องต่อสู้กับเราต้องเป็นนักรบที่ต่อสู้ทุกทุกทุกอย่างที่เข้ามาค่ะ
ค่ะ
ก็แค่ว่า แค่วันมี teaser มาแล้วคนแบบอยากดูเราก็ใจชื้นแล้วแต่แอนก็ยังตอบไม่ได้แอนกู้วิกฤตได้หรือเปล่าแอนก็ต้องไปต่อสู้อีกเยอะค่ะรอให้มันจบเราค่อยให้คะแนนดีกว่า
อ่าจริงๆมันเครียดนะปัจจุบันด้วยความที่ละคร
ค่ะ
ละคร
ใช่ทำละครยากขึ้นกว่าแต่ก่อนเพราะว่าคนไม่ได้สนใจอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วคนมีอะไรที่หลากหลายมากอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ถ้าแอนก็ยังเชื่อความคลาสสิกหรือว่าความเป็นไทยสไตล์ของเราอะไรเงี้ยบางทีมันก็ยังมีรสชาติแล้วก็ยังมีกลุ่มคนที่ยังยังยังดูเขาอยู่อะไรเงี้ย
พี่แอนวันกลัวไหมว่า
เออ
มันจะหายไปจากสังคม
เออมันคงไม่หายไปแต่มันอาจจะน้อยลงก็ต้องยอมรับเราก็ต้องเป็นคนที่แข็งแรงที่จะต้องอยู่ให้ได้ในป่าอเมซอนนี้
คำว่าละคร
จริงๆการการทำละครแต่เรื่องมันมันหนักมันเครียดขนาดไหนบ้างมันกดดันขนาดไหนบ้าง
มันกดดันเพราะว่าอย่างที่บอกคือคนก็ล้มหายตายจากไปเยอะแล้วบวกกับคนดูก็แบบมีทางเลือกที่ดูมากขึ้นแล้วก็ เราในฐานะที่เป็นคนทำคอนเทนต์ให้คนสนใจในเรื่องราวของเราเราก็ต้องค้นคลักพอสมควรในการที่จะดึงดูดเขาเพราะว่าอย่างที่แอนเทียบเป็นป่าอเมซอนมันก็เหมือนแบบเป็นเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเป็นวงจรชีวิตอะใครแข็งแรงก็ถึงจะรอดใครอ่อนแอก็แพ้ไปอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็คือต้องคนแข็งแรงเท่านั้นนะคะที่จะอยู่รอด
Survival สุด
ใช่เราก็ไม่รู้เราจะแข็งแรงพอเราก็ว่าเราพยายามจะฟิตแล้วนะอะไรอย่างเราออกกำลังเยอะแล้วนะแต่ว่าเราจะใช่คนที่แข็งแรงที่จะรอดหรือเปล่าก็ต้องรอดูว่าให้คนดูตัดสิน
ๆค่ะ
จริงๆมันท้อมากเพราะมันมันมีแต่ละเรื่องออกมาเยอะๆแบบคน
มันก็มีจังหวะแบบวูบวาบอย่างนั้นดีกว่าคือแอนแอนว่าแอนอยู่มันนานจนแอนแบบ คือก็เกิดความรู้สึกวูบแต่มันไปเร็วนะคะมันไม่ได้ท้อจนโอ้โหปล่อยตัวเองดิ่งดาวอะไรเงี้ยก็อ่ะโอเคลุกขึ้นใหม่ไม่งั้นงานมันไม่ไม่ไม่ขยับ
เออ
แอนก็เลยต้องมีมีความหวังที่ดีอยู่ถ้าเราเรา energy ดีแอนว่าคนดูก็น่าจะได้รับ energy ที่ดีจากเราอะไรเงี้ยค่ะ
เรียกว่าแต่ละเรื่องจะออกมามันต้องคิดแล้ววิเคราะห์เยอะ
ใช่ค่ะก็อาจจะต้องคิดหนักขึ้นเพราะว่าคนเขาเลือกมากขึ้นแล้วเพราะเขามีตัวตัวเลือกหลากหลายก็ก็ก็ยากสำหรับคนทำทีวีนิดนึงค่ะ
ๆอ่ะฝากในอยค่ะเรื่องนี้ค่ะ
ก็หนึ่งในร้อยนะคะ My Cherie Amour ก็ช่องสามเดือนหน้านะคะเป็นพี่มีนักแสดงเยอะมากเดี๋ยวไปดูนักร้องนักแสดงแสนแปดกว่าร้อยคนเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทุกคนก็มาในบทบาทที่สำคัญเป็นช่วงๆของตัวเองนะคะเป็นละครน่ารักเรื่องนึงที่อยากให้ทุกคนดูค่ะ
ค่ะ